คลิปนี้แด่คนโสด คนที่นัดเพื่อนแล้วตี้ล่มตลอด หรือว่าใครที่อยากหาเพื่อนใหม่ โหลดแอปตามเราไว้ได้เลย ปลายปีนี้ไม่มีเหงาค่ะ เราเชื่อแหละว่ามนุษย์ทุกคนมีเพื่อนจะมากจะน้อยก็มี แต่ประเด็นอยู่ที่เพื่อนเราอ่ะมักจะนัดไม่ได้ ว่างไม่ตรงกันสักที ยิ่งเพื่อนสมัยมัธยมนี่คืออะไรก็ไม่รู้
คือนัดล่วงหน้า2เดือนก็ล่ม นัดล่วงหน้า2อาทิตย์ก็ล่ม ต้องแบบไปปะเจอกันที่ห้างถึงจะได้กินข้าวด้วยกัน
มันได้หรอ
มันได้หรอ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยรวมแอปหาเพื่อนทำกิจกรรมมาฝากกันค่ะ ซึ่งแอปเหล่านี้ไม่ใช่แอปแนว dating นะจ๊ะ เริ่มกันด้วยแอปแรกเลยค่ะ แอปแรกของเราก็คือ WeGoWhere เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยเพื่อคนไทย อยากหาเพื่อนกินเพื่อนทำกิจกรรมเพื่อนเที่ยวเข้าไปหาได้ในนี้เลยค่ะ ซึ่งพอเราล็อกอินเข้าไปเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเรามีความสนใจแบบไหนยังไงบ้าง อย่างเช่นชอบเที่ยวประมาณไหนออกกำลังกายแบบไหน แล้วพอเราเข้าไปจะเห็นเลยค่ะ มีคนมาโพสต์รอและเปิดรับตี้รับสมาชิกไปจอยทำกิจกรรมอันนั้นอันนี้กัน เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเลือกถ่ายดูกิจกรรมต่างๆ ได้เลยว่าสนใจประมาณไหนอยากจอยกับใครแล้วก็กดเข้าร่วมได้ หรือจะหาจากสถานที่ที่เราอยากไปหาจาก keyword ที่เราสนใจก็ได้ค่ะ อย่างบางคนก็มีโพสต์หาเพื่อนไปถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่กันก็ได้นะ หรือจะหาตี้เล่นบอร์ดเกมหาคนไปตีแบดเป็นเพื่อน ส่วนถ้าเกิดใครมีกิจกรรมที่อยากทำจริง ๆ อยากตั้งตี้เองก็ไม่ติดเลยจ้า ซึ่งถ้าเกิดใครไม่สะดวกใจที่จะไปกับเพื่อนต่างเพศ อันนี้จะเลือกเป็นตี้สาวล้วนก็สามารถกำหนดได้ นอกจากนี้เขายังมีฟีเจอร์ส่วนลดร้านค้าต่างๆ ให้เลือกเปิดตี้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่แอปที่ 2 กับ Meetup ค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้ยังเป็นแอปหาเพื่อนทำกิจกรรมอยู่นะคะ แต่ข้อดีคือไม่ได้มีแค่คนไทยที่เล่นเท่านั้น เพราะว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ดังทั่วโลก ดังนั้นต่อให้เราเล่นในไทยก็มีสิทธิ์จะเจอเพื่อนต่างชาติเผื่อพูดคุยได้ภาษาเพิ่มเติม หรือแม้แต่เวลาที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศ อยากหาเพื่อนทำกิจกรรมที่ต่างประเทศ ก็ลองเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ดูได้เหมือนกันค่ะซึ่งเราจะสามารถเลือกปักหมุดสถานที่ที่เราอยู่ได้เลยนะคะ แล้วแอปเนี่ยจะแสดงกิจกรรมที่อยู่ละแวกเรามาให้ หรือจะหาจากคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันก็ได้ค่ะ อันนี้จะมีตั้งแต่การชวนไปดูนิทรรศการ ชวนกันไปตีแบดนั่งรถไฟเที่ยวก็มีนะ และถ้าเกิดกิจกรรมไหนต้องมีค่าใช้จ่ายก็จะมีการขึ้นบอกก่อนเลยค่ะ ว่าต้องจ่ายเงินประมาณเท่าไหร่จะได้รู้ล่วงหน้าแต่อันนี้ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากใช้ฟีเจอร์ที่อัปเดตขึ้นมา หรือว่าอยากจะสร้างตี้เอง จะต้องเสียเงินเพิ่มไปสมัครสมาชิกในแอปพลิเคชันนะคะ มาต่อกันที่แอปที่ 3 อย่าง Bumble ค่ะ แอปตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันให้เราหาเพื่อนไปทำกิจกรรมตามความสนใจเดียวกันได้ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ขอโน้ตนิดนึงนะคะ เขาจะมี 2 ส่วนก็คือส่วนของการหาเพื่อนกับส่วนของการหาคนคุยแนวที่จะพัฒนาไปเป็นคนรู้ใจได้ ดังนั้นต้องเลือกตั้งแต่แรกค่ะว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราอยากทำเพื่อจุดประสงค์ไหน ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยก็จะเลือกจากคนที่มีความใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุหรือว่ากลุ่มความสนใจ จะได้คุยกันรู้เรื่องทำกิจกรรมร่วมกันได้สนุกขึ้นเนาะ เวลาที่เรากรอกข้อมูลของเราไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ match คนที่มีความสนใจใกล้ๆกันมาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีข้อจำกัดเรื่องการใช้งานอยู่นิดนึงนะคะ ถ้าอยากปัดหาเพื่อนที่ตรง type เราได้แบบรัวๆ อยากจะแชทคุยกันได้ไม่อั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็ไปสมัครเพิ่มได้ในแอปเหมือนกันค่ะ แอปพลิเคชันตัวที่ 4 ของเราก็คือ Hey VINA ค่ะ แอปนี้เหมาะกับสาวๆ มากๆ เพราะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่อยากจะใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ กลัวว่าต้องไปเจอกับเพื่อนต่างเพศ หรือว่าเจอกับคนที่เอ๊ะเขาไม่ได้อยากมาเป็นเพื่อนกับเราจริงๆ แต่อยากได้อย่างอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ตัดค่ะ เพราะว่าคนที่มาใช้แอปนี้เป็นผู้หญิงล้วนนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถเลือก match กับคนที่มีความสนใจเหมือนกันอยู่ในช่วงชีวิตเดียวกัน หรือว่าผ่านประสบการณ์เดียวกันมาได้ เขาจะมีหมวดให้เลือกเลยค่ะ เช่น ผู้หญิงที่กำลังเป็นคุณแม่ ผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงาน ผู้หญิงที่กำลังผ่านโรคมะเร็ง ซึ่งเขาเชื่อว่าการที่เราผ่านช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้น ต่อยอดไปสู่การทำกิจกรรมกันได้มากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะพอเรากรอกข้อมูลของเราเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ match เพื่อนใกล้เคียงมาให้เราเลยนะ ซึ่งเราจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของเพื่อนได้ แล้วก็ดูได้นะคะว่า แบบนี้เนี่ยเราอยากคุยกันต่อไหม ถ้าอยากคุยก็ติดต่อกันได้ค่ะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้เราสามารถสร้างตี้กิจกรรมให้เพื่อนๆมาจอยได้เหมือนกัน ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเลย สาวๆคนไหนสนใจอยากหาเพื่อนใหม่อยากชวนคนไปทำกิจกรรมก็ลองมาเปิดแอปนี้ดูได้ค่ะ แอปที่ 5 แอป yello talk ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปของเด็กมหาลัยโดยเฉพาะ
เด็กมหาลัยโดยเฉพาะ
ถ้าพูด feeling ง่ายๆก็คือ X หรือว่า Twitter ของเด็กมหาลัยนั่นเองนะคะ ในนี้เนี่ยเราจะสามารถโพสต์คุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในมหาลัยเดียวกัน หรือว่าเราอาจจะแอบกระโดดไปมหาลัยอื่นก็ได้เหมือนกันนะ โดยในนี้เนี่ยจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยให้ตามความสนใจด้วยค่ะ เช่น สนใจเรื่องการเรียนเรื่องไอดอลต้องการความช่วยเหลือปรึกษาเรื่องเกมกีฬา คือจะมีตั้งแต่การชวนเล่นเกมไปยังการชวนดูคอนเสิร์ตเลยค่ะและถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนไปส่องมหาลัยอื่นๆ ก็ทำได้ แต่ว่าต้องใช้การแลกคะแนนที่ได้มาจากการล็อกอินเนี่ยแหละค่ะหรือถ้าเกิดจะทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันอย่างจะร้องเพลง หรือว่าจะเปิดให้มาคุยกันในห้องแชท อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ ซึ่งการโพสต์ใดๆทั้งหมดในนี้จะเป็นแบบไม่ระบุตัวตน เพราะฉะนั้นจะระบายปัญหาจะปรึกษาอะไรก็ไม่ต้องอายใครค่ะ และอันนี้เขาไม่ได้มีให้ใช้แค่ในแอปพลิเคชันนะ มีหน้าเว็บด้วยเหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้ล่ะค่ะก็คือแอปพลิเคชันหาเพื่อนนะคะ ให้เราทำกิจกรรมได้โดยที่ไม่เหงา ต่อไปนี้มา4จ่าย3ไม่ต้องรอเพื่อนก็ได้ค่ะ ลองโพสต์ถามในแอปพลิเคชันเหล่านี้ดูก็ได้เนาะแต่ละแอปที่เราคัดเลือกมามีให้ดาวน์โหลดทั้งบน iOS และก็ Android เลยนะคะ แต่ขอเตือนนิดนึงค่ะ อย่าโพสต์ข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป แล้วก็ระมัดระวังในการหาเพื่อนด้วยนะคะ เพราะการหาเพื่อนผ่านแอปพลิเคชันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ลองดูว่าถ้าเกิดจะเจอกันเนี่ยก็แนะนำให้เจอกันในที่สาธารณะนะคะเที่ยวให้สนุกและอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ ว่าใครลองไปใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงมีแอปไหนเป็นแอปโปรด มาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยค่ะ วันนี้เก่งไปก่อนนะ อ้อแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามได้อีกหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็น Short แล้วก็เป็น Instagram ด้วยค่ะ ฝากเอาไว้นะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บาย